ไปต่อกันที่การแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพเก็บคะแนนสะสมดิวิชั่นหนึ่งครับเป็นรายการที่ สอง Eminent Air True พังงาคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เป็นรอบคัดเลือกครับ พาคุณผู้ชมไปที่ ที บี ซี Snooker Center รามคำแหงนะครับ รอบ สามสิบสอง คนสุดท้ายก็แข่งกันชนะ สี่ ใน เจ็ด เฟรมครับ ใครชนะรอบนี้ก็จะได้เข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายไปแข่งที่พังงา สิบแปดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ คู่ที่น่าสนใจท็อปจันหรือพงศกรจงใจรักนี่อยู่ในชุดแขนยาวสีขาวกั๊กสีดำนะฮะ เจอกับณรงค์เดชตาขันทองครับหรือโฟนมารุสมะ ก็ปรากฏว่าณรงค์เดชเนี่ยอาศัยเก็บแต้มจากความผิดพลาดของคู่แข่งครับ ชนะไป สี่ต่อสอง เฟรม เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายได้สำเร็จ ส่วนอีกคู่ครับ บุญยฤทธิ์เกียรติกุลหรือ ไฟว์ นครนายก นี่ก็ทีมชาติไทยชุด Asian and Martial Art Game เจอกับกรรัฐอังคำหรือตูนวัดด่านครับ และเป็นบุญยฤทธิ์ที่ออกคิวได้แม่นกว่าครับ ชนะไป สี่ต่อสอง เฟรม ก็เข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายเช่นกัน
ในขณะที่ท่านสุนทรจารุมนครับท่านเองเนี่ยก็เป็นนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยเนี่ยไปเป็นประธานแถลงข่าวจัดการแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพเก็บคะแนนสะสมดิวิชั่นหนึ่ง Eminent Air True พังงาคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รายการที่ สอง และรายการที่ สาม นะครับนี่เป็นการแถลงข่าวผ่านระบบออนไลน์ครับโดยการแข่งขันสนุกเกอร์ในรายการ Eminent Air True พังงาคัพก็จะแข่งขัน สิบแปดถึงยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ ซึ่งแน่นอนครับจังหวัดพังงารับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในรอบ สิบหก คนสุดท้าย ส่วนการแข่งขันรายการที่ สาม นะครับเป็นจังหวัดภูเก็ตครับที่รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพก็จะแข่งขัน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคมนี้ โดยการแข่งขันจะมีเงินรางวัลพิเศษให้กับนักกีฬาที่สามารถกด Maximum Break หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้มได้ ในรอบสุดท้ายนะครับจะได้รับทองคำหนัก ยี่สิบบาทครับ